แก้ม so cute
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องแก้มโซคิวกันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาที่วัดรางหมันค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันเลยค่ะ ไปกัน
เดี๋ยวจุดด้วยกันเลยอ่ะ
อ่ะ มาให้ฉันให้น้องนั่ง
แก้ม
โอเค
แก้มมาลูกจุดยัง
พี่เต้นจุดให้
ก็จุดมาคู่กันนี่แต่ว่าเล่นเต้น
<laughs> มาตรง มองกล้องหน่อย สิ
เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้มากันเลยมาดูไปจัดกันดูอ่ะ อ่ะอ่ะ
เราไปไหว้กันค่ะทุกคน
อืม อ่ะ หนูไปไหว้ก่อนไป เทียนนี่ลูกเอาเทียนนี่เอาคนละอันลูกเต้น เทียนคนละอันเอาไปไหว้ก่อน
ไปไปได้พี่แอมตามถ่าย
เอาไปเลย
นะคะ โอ้โหมีโบสถ์ข้างหลังด้วย ไป โอเค นู่น
อืมอ่อนไทย
ลองดู ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ปลา ปลาอะไรก่อน ไม่ได้
ใส่เสียงอะ
ใกล้กัน ฉันมันจะฆ่าฉัน ทุกคนเราจะไปหาแม่กันไป เราจะไปหาคุณแม่ ถ่ายรูปหน่อย ไปแม่
เดินดีๆเดี๋ยวกิ้งลงไปนู่นแม่ อย่างนี้เลยนะ น้ำเลยนะ
เตะตกน้ำเลยทำไมช่างโหดร้ายจริง นู่นน่ะมีลูกหัวใจ
ปลาตะเพียน
อ๋อนี่ไงปลานี่ไงปลาตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางแดง
หรอหรือว่าปลานิล
หายาก
ที่ไอ้นั่นไงเหมือนที่วัดโบสถ์อ่ะ
หายาก ตะเพียนหางแดงไม่ค่อยมี วัดโบสถ์ก็มี
วัดโบสถ์เยอะนะ
บอกว่าเป็นปลานิล ปลานิลปลานิล
ไปนู่นเดินไป
ให้ไปทำไมเนี่ยฮะ น้ำค่อนข้างเชี่ยวแฮะ หืมมันเชี่ยวมาก ตกไปให้ฉันจมเลย ว้าว แดดก็ช่างแจ้ซะเกิน ถ่ายแล้ว อีกไม่เสร็จแล้ว
กล้องมันไม่ได้ตกลงไปเลย
แล้วก็ซูมเอา
ได้ ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้
สอง
มันจะเหมือนนะมันอยู่ในป่าเนาะ
แต่หลวงปู่แพ้ว ดังมาก
ที่เปิดให้
อร่อยดี
อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยว
อ่ะป้า
ไม่เอา
ตอนนี้เรามาแวะที่โลตัสค่ะทุกคน โลตัสจริงนะ
แต่ผมยังคิดว่าไม่กลับแต่ตายไม่กลับ
แม่ก็ไม่กลับเหมือนกัน
ผู้หญิงนี่ก็จะแต่แม่บอกให้ตาย
ไอ้แก้มใช่
อ่าตายไม่
ไอ้แก้มเนี่ย ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วดูอาการเสร็จแล้วค่อยกลับไป หาแม่เนาะเพราะอีเติ้ลก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
เรากินกิน
แต่ไม่อยากมาพูดถึงมัน คนไง มันแพ้ไงเป็น
ทีไปทำงานตื่นทำงาน
มันก็เลยบอกอืมตอนแรก
มันเหลือทั้งสองสองแสนมันเอาไปเจ็ดพันมันบอกว่า ที่อะไรวะ
มันกินไม่ได้ยา
อืม
สดและจะไม่พูดอะไรกับใครอีกแล้วก็คือ ให้มันจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะแต่ว่า ขอทุกคนนะฮะอย่างที่บอกไปว่าขอให้แบบ อย่าอย่าอย่าลงรูปที่ไม่ดีหรือว่าอย่าลงรูปที่
หายไป
ที่ตอนที่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะแก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะส่วนว่าแบบอยากให้แก้มไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะคะหรือว่าอยากให้แก้มรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย